เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะเข้ามาในช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกประจำวันนี้นะคะกับวันศุกร์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะและสืบเนื่องนะคะจากบรรยากาศทางการเมืองที่ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นักนะคะแม้ว่าหลายฝ่ายนั้นได้พยายามนะคะที่จะสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นก็ตามทีค่ะ
ค่ะแต่ก็เป็นความปรองดองที่ได้ถูกขนานนามนะคะว่าเป็นความปรองดองอันดุเดือดค่ะหรือเป็นเพียงมโนภาพที่ไม่มีอยู่จริงนะคะถึงขนาดที่ทางด้านของนายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ประธานศาลรัฐธรรมนูญถึงก็ต้องออกมาพูดทำนองว่าชาตินี้ก็คงปรองดองกันไม่ได้
เพราะไอ้คนที่คิดเรื่องปรองดอง มันก็ไม่เคยจะปรองดองกัน คนนี้ก็อ้างปรองดองฝ่ายซ้ายก็ปรองดองฝ่ายขวาก็ปรองดองคนอยู่ตรงกลางก็ปรองดองแต่ดูพูดออกมาแต่ละทีแต่ละที ถ้าปรองดองก็เอาอย่างฉันว่านะถึงจะถูกถ้าปรองดองอย่างนายไม่ได้เรื่อง ชาตินี้ก็ปรองดองกันไม่ได้ สงสัยกว่าจะปรองดองกันได้ ไอ้ generation นี้ต้องตายหมดก่อน
ค่ะท่านผู้ชมคะแม้ว่าจะเป็นคำพูดที่รุนแรงนั่นนะคะแต่ว่าในแง่ของข้อเท็จจริงแล้วนะคะเราเองก็ต้องยอมรับแหละค่ะว่าหลายปีที่ผ่านมานะคะเราพูดถึงวิธีการล้อมรวมความสามัคคีของคนในชาติมาโดยตลอดซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็มีวาทกรรมยอดฮิตนะคะอย่างคำว่าสมานฉันท์แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็ลงเอยด้วยความล้มเหลวค่ะ
ค่ะจนกระทั่งมาถึงคำว่าปรองดองนะคะซึ่งก็ได้สอนนะคะว่าจะเข้าไปอีรอบเดิมหรือเปล่าเพราะว่าในแง่ของการปฏิบัติแล้วค่ะทิศทางที่เป็นอยู่นั้นก็ไม่ได้ดำเนินไปเพื่อสร้างความปรองดองที่แท้จริงแต่ก็เป็นไปเพื่อที่จะช่วยเหลือคนเพียงคนเดียวเท่านั้นค่ะ
แน่นอนครับท่านวีระครับพี่น้องครับไม่มีใครนะที่จะเอาผมกลับประเทศไทยได้หรอกครับนอกจากพระบารมีที่จะทรงมีพระเมตตาหรือไม่ก็พลังของพี่น้องประชาชนเท่านั้นจริงไหมครับ
เมืองไทยเรานะครับท่านนะ
เอาละ ครับ
เมืองไทยเราเนี่ยมันมีศัพท์อยู่คำหนึ่งซึ่งค่อนข้างจะกินใจ ท่านพูดมาแบบนี้เนี่ยทำให้ผมนึกถึงคำศัพท์คำนั้น
ครับ
คือเป็นความร่วมมือกันระหว่างสถาบันสูงสุดอาศัยพระบารมีของท่าน บวกกับพลังรากหญ้าคือมวลมหาประชาชนเข้าด้วยกัน
ครับ โอ้โห
ศัพท์คำนั้นเขาเรียกว่าราชประชาสมาสัย
โอ้โห
หนทางนี้แหละครับ
ขนลุกเลยครับคุณวีระครับ
ครับ
ผมผมฟังแล้วขนลุกนะครับ เหมือนที่บอกว่าเย็นศิละเพราะพระบริบาลนี่แหละครับ
ค่ะและจากคำพูดนะคะของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเมื่อช่วงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะก็เปรียบเสมือนเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญแหละค่ะว่าความปรารถนาอย่างแรงกล้าของพันตำรวจโททักษิณนั้นก็คือความต้องการที่จะเดินทางกลับประเทศแม้ว่าจะต้องเลือกใช้วิถีทางนะคะในลักษณะการกดดันองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ตามค่ะ
ค่ะเนื่องมาจากว่าความปรารถนาที่จะเดินทางกลับประเทศของพันตำรวจโททักษิณนั้นนะคะก็ได้ถูกตั้งเงื่อนไขเอาไว้ค่ะว่าจะต้องไม่ถูกดำเนินคดีใดๆดังนั้นจึงทำให้พันตำรวจโททักษิณจะต้องเปิดหน้าแรกนะคะแล้วก็ต่อสู้อย่างหนักค่ะในตลอดช่วงเวลาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจการบริหารประเทศและเพื่อการแก้ไขคดีความต่างๆด้วยการออกเป็นพระราชบัญญัติพระราชกำหนดหรือแม้กระทั่งรัฐธรรมนูญค่ะ
ค่ะและแม้ว่านะคะเส้นทางในการต่อสู้นั้นจะต้องแลกมานะคะด้วยความเสียหายและก็ความสูญเสียของประเทศอย่างมหาศาลก็ตามและที่สำคัญนะคะความพยายามเพื่อได้มาซึ่งอำนาจรัฐนั้นก็ทำให้ปรากฏหลักฐานที่ชัดเจนแล้วค่ะว่าพันตำรวจโททักษิณและก็เครือข่ายนั้นได้ปฏิเสธนะคะในวิถีทางที่จะเดินไปสู่การสร้างความปรองดองหรือว่าความสมานฉันท์อย่างชัดเจนค่ะ
ค่ะโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบเก้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ โอกาสที่จะยุติการชุมนุมของคนเสื้อแดงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม กันอย่างสันติ และก็เปิดกว้างขึ้นนะคะจากเวทีการเจรจาระหว่างตัวแทนของรัฐบาลกับแกนนำนปช.แต่นั่นก็เป็นเพียงนายจตุพรพรหมพันธ์ค่ะที่เป็นผู้ที่เลือกยุติการเจรจาเองเพื่อที่จะเดินหน้าการชุมนุมจนนำไปสู่ความสูญเสียค่ะ
มากเนี่ยมันมาคุยและมุกได้เรื่องแบบนี้ ก็จบลงตรงข้อเสนอสองฝ่ายไม่ได้รับการตอบสนองระหว่างกัน ส่วนเรื่องอนาคตก็เป็นเรื่องอนาคตไป พวกผมเองก็ต้องไปถามผู้ชุมนุมพี่น้องประชาชนว่าเราจะเอาอย่างไรกันต่อ ให้มันจบลงในสถานการณ์แบบนี้จะเหมาะสมกว่า
ขณะที่นะคะตัวของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเองนะคะก็ดูจะชื่นมื่นแหละค่ะกับการล้มโต๊ะเจรจาทั้งๆที่เป็นโอกาสของการสร้างความปรองดองค่ะ
พี่น้องที่เคารพครับ มันเป็นไปตามที่คาดหมายไว้อยู่แล้วว่าการเจรจาต้องไม่สำเร็จ เพราะว่าเรารู้อยู่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ยังไม่ทันอ้าปากเราก็เห็นลิ้นไก่แล้วพี่น้องครับ
ค่ะหรือแม้กระทั่งกับการปฏิเสธข้อเสนอยุบสภาของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นนะคะเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทั้งๆที่ถ้าหากพันตำรวจโททักษิณและแกนนำนปช.ตอบรับความสูญเสียในช่วงที่มีการกระชับพื้นที่ช่วง สิบสามถึงสิบเก้า พฤษภาคมนั้นก็คงจะไม่มีทางเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
หากเราเริ่มต้นกันตั้งแต่วันนี้ ในห้าข้อนี้ และพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มเข้าร่วม รัฐบาล รัฐสภา พรรคการเมือง องค์กรภาคประชาชน สามารถที่จะทำหน้าที่ของตัวเอง ได้อย่างเต็มที่ ไม่มีการขัดขวาง ไม่มีการมาสร้างความแตกแยกเคลื่อนไหวในลักษณะที่สร้างความวุ่นวายปั่นป่วน หรือเกิดการปะทะกัน ผมมั่นใจครับว่า เราใช้ระยะเวลาไม่นานนัก เราก็จะสามารถที่จะนำความปรองดองความปกติสุขกลับคืนมาสู่สังคมได้ และถ้าเป็นเช่นนั้นครับ รัฐบาลพร้อมที่จะจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ เพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นได้มีโอกาสตัดสินใจทางการเมืองอีกครั้งหนึ่ง ผมคิดว่าถ้ากระบวนการการปรองดองและเหตุการณ์ของบ้านเมืองสงบ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป การเลือกตั้งนั้นสามารถจัดให้มีขึ้นได้ ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน เป็นเป้าหมายที่รัฐบาลพร้อมที่จะดำเนินการ
ค่ะท่านผู้ชมคะก็เรียกว่าโอกาสของการยุติสถานการณ์ความรุนแรงนั้นนะคะได้เกิดขึ้นมาโดยตลอดค่ะแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือแล้วทำไมพันตำรวจโททักษิณแล้วก็แกนนำคนเสื้อแดงหลายคนนะคะถึงได้ทำการปฏิเสธมาโดยตลอดค่ะ
ค่ะซึ่งคำตอบนั้นนะคะก็ได้ปรากฏค่ะภายใต้สมมติฐานที่ทางเรานะคะได้ตั้งเอาไว้ตั้งแต่ต้นละค่ะว่าคำว่าปรองดองสมานฉันท์นั้นไม่ใช่การตอบโจทย์ของพันตำรวจโททักษิณซึ่งต้องการเดินทางกลับประเทศแล้วก็หลุดพ้นจากทุกคดีที่ติดตัวอยู่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะความหมายของคำว่าปรองดองที่ถูกอบปลกขึ้นมาณตอนนี้นะคะก็คือการช่วยเหลือตัวพันตำรวจโททักษิณเท่านั้นค่ะและตราบใดนะคะที่ยังไม่บรรลุเป้าประสงค์ประเทศไทยเราเองก็จะสุ่มเสี่ยงนะคะที่จะต้องเสียหายแล้วก็สูญเสียเพียงเพราะความต้องการของคนคนเดียว
แต่ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคะกับข่าวการขยายเวลาสมัยประชุมนิติบัญญัตินะคะที่กำลังจะหมดลงไปในวันที่ สิบแปด เมษายนค่ะไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นการบ่งชี้เจตนาของรัฐบาลแล้วค่ะว่ากำลังที่จะเร่งรัดกระบวนการทางกฎหมายเพื่อที่จะช่วยเหลือพันตำรวจโททักษิณใช่หรือไม่
เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะเราจะได้ร่วมกันติดตามตรวจสอบนะคะกับประเด็นข่าวต่างๆในช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกค่ะแต่ว่าช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก